มาทำทางลัดลิงก์อธิบายพระคัมภีร์ลงหน้าจอมือถือกันค่ะ ทั้งของ Android และของ iOS เลยนะคะ เราไปดูกันที่ Android กันก่อนเลยนะคะ ไปที่ลิงก์ที่ถูกส่งมาให้นะคะ Copy Link กับหน้าหลักค่ะ นำลิงก์ไปวางที่ Google ค่ะ วางลิงก์ค่ะ กดวาง Enter ค่ะ ลิงก์จะนำพาเราไปที่เว็บไซต์ค่ะ เจอเว็บไซต์แล้วไปที่ สาม จุดด้านบนค่ะ กดค่ะ และก็ค้นหาคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักค่ะ เมื่อพบแล้วกดค่ะ กดแล้วจะมีบอกให้ติดตั้ง กดติดตั้งค่ะ หลังจากนั้นจะมีลักษณะไอคอนนะคะ ไปที่หน้าจอเรา แล้วก็สามารถวางไว้ในที่เราที่เราต้องการเลยค่ะ ลองใช้ดูนะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วเราก็สามารถเริ่มใช้งานได้ เรามาดูที่ระบบ iOS กันบ้างนะคะ ปกติในระบบ iOS เราจะวางลิงก์ที่ Safari หรือค้นหาเว็บไซต์ต่างๆที่ Safari ใช่ไหมคะ แต่ขั้นตอนนี้จะต้องไปอีกทิศทางนะคะ เรามาดูกันค่ะ กดไปที่ช่องทางที่เราได้รับลิงก์มาค่ะ กด Copy Link ค่ะ นำลิงก์ไปวางไว้ที่แพลตฟอร์มของ Google ค่ะ วางตรงค้นหาค่ะ และกดวาง หลังจากนั้นกด Enter ค่ะ ลิงก์จะนำพาเราไปที่เว็บไซต์ค่ะ ไปที่แชร์ค่ะ กดแชร์ค่ะ หลังจากนั้นค้นหาคำว่าเปิดใน Safari และจะนำพาเราไปที่หน้า Safari กดแชร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค้นหาคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอโฮมกดค่ะ หลังจากนั้นไอคอนของเว็บไซต์จะถูกวางไว้ที่หน้าจอโฮมเราค่ะ เปิดใช้ได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นเราพิมพ์ข้อความตรง Message กดส่งค่ะ หลังจากกดส่งแล้วจะเกิดการประมวลคำอธิบายตามที่เราขอไปนะคะ เราสามารถที่จะ Copy ข้อความเหล่านี้ไปวางที่แพลตฟอร์มต่างๆได้ เช่น ไลน์ Face หรือช่องทางที่เราต้องการจะแชร์ได้นะคะ กด Copy ไปค่ะ กดให้ลาก ลากให้เหมือนกับมีสีทึบของข้อความ แล้วกดคัดลอกค่ะ เช่นวางที่ ไลน์ วางค่ะ แล้วกดส่งได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะเอาไปวางไว้ที่โน้ตก็ได้ค่ะ เพื่อเราจะเอามาค้นหาแล้วก็ศึกษาอีกครั้งหนึ่ง เพราะจะมีข้อคัมภีร์ต่างๆ ที่เราจะไปเปิดเพิ่มได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ความจริงในไบเบิลนะคะ พระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ